สวัสดีครับผมหยาจากเพจบ้านที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงขนาดกลางเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ห้าสิบหก ตารางวานะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เอกสารจะเป็นโฉนดนสสี่จนะครับ ติดถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าสามเฟสเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำสวนทำเกษตรปลูกป่าหรือว่าต้องการที่จะจัดสรรที่ดินเป็นล็อกนะครับ ล็อกละสามไร่ห้าไร่เพื่อเก็งกำไรหรือว่าเพื่อแบ่งขายนะครับ แปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ ห่างตลาดบ้านเล่าเพียงหนึ่งกิโลเมตร ห่างจากทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเส้นหน้าบ้านเล่านะครับ เส้นจากในเมืองชัยภูมิไปแก้งคอประมาณสองกิโลเมตร แล้วก็บริเวณใกล้เคียงที่ดินนะครับ ก็จะมีตลาดร้านค้าร้านสะดวกซื้อของบ้านเล่านะครับ เข้าในเมืองชัยภูมิประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ไปโรบินสันชัยภูมิก็ระยะเวลาหรือระยะทางเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนที่ดินนะครับผมจะติดทางสาธารณะทั้งหมดสองฝั่งนะครับ ฝั่งนึงเนี่ยจะติดคอนกรีตอีกฝั่งนึงนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ ซึ่งทางอบต.ทางบ้านเล่าเนี่ยก็จะมาเทหินให้ตลอดนะครับ เข้าออกเมืองสะดวกนะครับผมถ้าวิ่งตามถนนเส้นนี้ไปเนี่ยก็จะ ไปขึ้นถนนลาดยางเส้นที่จะวิ่งออกหน้าบ้านเราได้นะครับ ท่านใดที่ต้องการจะสอบถามหรือพูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้าไปชมที่ดินได้นะครับ ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่ มีความสวยงามนะครับ ไม่ได้ขุดดินไปขายหรือ เนื้อที่หรือที่ดินเนี่ยเสมอกับถนนเลยนะครับก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ